สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่เจ็ดมิถุนายนอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูเรื่องราวของนูนเญซกันเพิ่มเติมนะครับทีมงานลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าตอบโจทย์ทุกข้อเลยนะครับสำหรับนูนเญซขณะเดียวกันนะครับบาเยิร์นนะครับจ่ออัพเงินซื้อมาเน่ในเร็ววันนี้นะครับแล้วก็เคเลเฮอร์มีแอบคิดเรื่องย้ายทีมเหมือนกันเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ ซูซูกิ Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจคันนี้นะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect นะครับขับขี่มีสมรรถนะที่คล่องตัวนะครับแล้วก็ ความนิยมเนี่ยสูงสุดนะครับยอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับรวมไปถึงเจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตี ส่วนใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับสามารถใช้ยาธาตุตาจอมทองนะครับช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ เริ่มต้นนี่เรามากันที่เรื่องราวของเจมส์มิลเนอร์กันก่อนดีกว่านะครับหลังจากเมื่อวานนี้ผมรายงานไปแล้วใช่ไหมว่าเบื้องหลังบรรลุข้อตกลงไปสัญญาหนึ่งปีวันนี้ครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลนะครับก็ประกาศแถลงต่อสัญญากับเจมส์มิลเนอร์ออกไปอีกหนึ่งปีตามที่คาดเลยนะฮะ แล้วก็เจอร์เก้นคล็อปเองก็ให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการด้วยว่าโอ้โหดีใจ กับข่าวนี้นะที่แบบสามารถต่อสัญญามิลเนอร์ออกไปได้ สิ่งสำคัญที่เราต่อสัญญามิลเนอร์เนี่ยคล็อปบอกว่าหนึ่ง หนึ่งสิ่งสำคัญเลยคือ ความเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว อันเนี้ย คือหนึ่งสิ่งที่ จำเป็นจะต้องมีมิลเนอร์ในห้องแต่งตัวเลยเพื่อผลักดันน้องๆให้ไปข้างหน้าด้วยแล้วเราไม่อยากจะเสียเขาไปเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความเป็น professional นะฮะมีความเป็นมืออาชีพสูงมี attitude ที่ดีเป็นตัวอย่างดีๆแก่รุ่นน้องได้และที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ในการคุยสัญญาฉบับใหม่เนี่ยหนึ่งสิ่งสำคัญที่คุยก็คือแล้วเขาจะมอบอะไรให้เราได้บ้างในเรื่องของผลงานในสนามคล็อปก็ตอบนะครับว่า ประมาณว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วแต่สิ่งที่เขาจะมอบให้กับเรายังคงเดิมยังแบบ ใส่เต็มจัดเต็มร่างกายแกยังโอเคอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็ นะก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลนะครับมิลเนอร์อยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งปีแล้วก็อย่างที่บอกเมื่อวานนะครับว่า ค่าเหนื่อยแกยอมลดด้วยนะ แล้วจริงๆลองไปดูใน ไอ จี ใน Twitter ของแกนะแกก็โพสต์แล้วนะครับมิลเนอร์ว่า นะแกก็เล่นมุกนะครับ <laughs> เล่นมุกเริ่มต้นมาเลยว่าขอโทษอ่าแบบเหมือนอารมณ์บอกแฟนบอลว่าเดี๋ยวพวกคุณจะต้องติดอยู่กับผมอีกปีนึงนะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ <laughs> แกก็เล่นมุกขำๆนะ ทีนี้เนี่ย มาดูกันที่เรื่องราวของซาดิโอมาเน่กันดีกว่านะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ผมเอารายงานจากพอจอยส์นะครับมารายงานให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับว่าลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอก้อนแรกจากบาเยิร์นไปก็คือเป็นยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์บวกกับออปชั่นเพิ่มเติมสี่ล้านปอนด์ใช่ไหมครับ นะวันนี้มาดูอัปเดตจากทางฝั่งเยอรมันกันบ้างนะครับโดยแคลรี่ฮาวนะครับสายข่าวของบาเยิร์น tier ระดับต้นๆนะครับของ Sport One นะครับก็ยืนยันนะครับว่า ข้อเสนอก้อนแรกที่ยื่นให้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเป็นจำนวนที่พอจอยบอกเลย แล้วก็โดนปัดไปจริงๆนะครับแต่ว่าบาเยิร์นเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปใหม่เพื่อล่าตัวมาเน่แน่นอนเพราะว่าบาเยิร์นอยากได้มาเน่จริงๆนะครับจริงจังมาก ก้อนแรกที่ยื่นไปเนี่ยเมื่อวานนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดบวกสี่ใช่ไหมครับไอ้สี่ที่ว่าที่เป็นโบนัสเนี่ยมันเป็นโบนัสจากถ้าบาเยิร์นชนะ ได้แชมป์ ยู ซี แอล บาเยิร์นจะจ่ายให้ลิเวอร์พูลสี่ล้าน นะแต่โอเคตอนเนี้ย option เนี้ย ก้อนแรกเนี่ยยังไงลิเวอร์พูลก็ไม่เอาแน่นอนอยู่แล้วอย่างไรก็ตามคาดว่านะครับ ท้ายที่สุดทุกฝ่ายจะหาข้อตกลงร่วมกันได้ในเร็วๆนี้ โดยบาเยิร์นครับมีแผนนะฮะที่จะอัพข้อเสนอเข้าไปใหม่ โดยแผนของบาเยิร์นครับแฮร์รี่ฮาวบอกเอ่อเคอรี่ฮาวบอกว่า คือเงินต้นครับจะอัพเพิ่มเป็นสามสิบล้านปอนด์ครับ นะบวกกับโบนัสอีกประมาณ สี่จุดสาม ล้าน ก็คือสามสิบบวกกับอีก สี่จุดสาม ก็คือเกือบเกือบ เอ่อเกือบเกือบสามสิบเกือบเกือบสามสิบห้าล้านแหละรอบนี้นะ ก็เรียกได้ว่าอัพอัพเพิ่มขึ้นไปนะฮะ ซึ่งจำนวนเงินนี้เนี่ย ก็น่าจะพอคือทางฝั่งสื่อเยอรมันเจ้านี้เขาเชื่อว่าน่าจะพอแก่แก่ความต้องการของลิเวอร์พูลนะ ซึ่งถ้าเราอ้างอิงจาก โดมินิกคิงนะฮะนักข่าวสายหงแดงของ Daily Mail เนี่ย โดมินิกคิงแกบอกว่าแกบอกไว้เมื่อ สาม สี่ ห้า วันก่อนเนี่ยมั้งนะเอ่อแกโพสต์ใน Twitter ไว้ว่าลิเวอร์พูลต้องการ ขั้นต่ำเลยนะ สามสิบห้า ล้านถึงจะคุยด้วยได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูจากที่สื่อเยอรมันบอกมาก็ค่อยๆขยับเข้ามาสู่ในราคาที่ลิเวอร์พูลต้องการขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนะ มันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับมันเป็นเรื่องปกติที่คนเราอ่ะมันจะต้องยื่นแบบต่ำๆมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม มันไม่มีใครหรอกครับที่แบบมาถึงโป้งก้อนใหญ่ไปเลยแบบมันต้องต่อรองกันก่อนมันเป็นเรื่องเหมือนคุณไปซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรต่างๆนานา มันต้องต่อรองก่อนไงเออก็ก็ใจเย็นๆบางคนเนี่ยผมเห็นแบบ แบบโอ้โหอาจจะแบบ ด่าบาเยิร์นไปแล้วนะฮะก็คือ แซวได้นะฮะแต่อย่าไปถึงถึงขั้นด่ามากเพราะยังไงเขาก็จะต้องเพิ่มข้อเสนอเข้ามาอยู่แล้วนะครับถูกไหม อืมเป็นเรื่องปกติเหมือนเราไปซื้อคนอื่นเราก็ไปต่อเขาเหมือนกันถูกป่ะ เออ <laughs> นะทีนี้เนี่ย มาอัปเดตจากทางฝั่งโรมาโน่บ้างโรมาโน่ก็ อัปเดตในเรื่องของ แผนว่าในอีกไม่กี่วันหลังจากนี้นะครับ incoming days นะครับ บาเยิร์นเนี่ยจะกลับมาคุยกับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับส่วนเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยโรมาโน่บอกว่าคล็อปต้องการให้ลิเวอร์พูลนะครับหาตัวแทนให้ได้ก่อนถึงจะปล่อยตัวนะครับ โดยไอข้อมูลตรงนี้นะฮะบางคนอาจจะไปหาใน Twitter นะและจะไม่เจอนะฮะ คุณต้องไปดูใน The Guardian ที่โรมาโน่เขียนนะครับคุณถึงจะเจอนี่ นะลองไปหาดูได้ข่าวที่เป็นข่าวเจมส์มิลเนอร์ใน Guardian นะ ตรง paragraph ท้ายๆเขาจะเขียนถึงมาเน่ไว้นิดนึง โรมาโน่ย้ำเลยนะครับว่าคล็อปต้องการตัวตายตัวแทนให้ได้ก่อนที่จะขายมาเน่ด้วย สมมุติว่าอ่ะผมจะสรุปให้ฟังนะสมมุติว่าถ้าลิเวอร์พูล ตกลงค่าตัวบามาเน่กับบาเยิร์นได้แล้วอ่ะสมมติบาเยิร์นยื่นมาสามสิบห้าล้านอ่ะลิเวอร์พูลตกลง แต่ลิเวอร์พูลจะยื้อไว้ก่อนนิดนึงนะเพื่อไปหาตัวแทนก่อน พอหาตัวแทนได้ปุ๊บอ่ะก็ค่อยปล่อยมาเน่ให้อย่างเป็นทางการและลิเวอร์พูลก็เซ็นตัวแทน คือระบบมันต้องเป็นแบบนี้ฮะ อืม โอเคทีนี้ฮะ จากเรื่องราวของมาเน่ครับมาดูกันที่ผมขอคั่นที่เรื่องราวของคาวินแรมซี่สักนิดนึงแล้วกันนะครับโดยวันนี้คนที่รายงานนะครับเป็นพอจอยส์นะครับนักข่าวสายหงแดงที่โคตรของโคตรน่าเชื่อถืออย่างที่บอกนะครับโดยเขาบอกนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอซื้อคาวินแรมซี่ในสัปดาห์นี้นะครับโดยจะยื่นเป็นเงินสี่ล้านปอนด์นะครับตามที่รายงานกันก่อนหน้านี้เลยบวกกับ add-on อีกก้อนหนึ่งด้วย ข้อข้อเสนอในการซื้อเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะบรรลุได้ภายในสัปดาห์นี้เพราะว่าตัวนักเตะเองได้มีการแจ้งกับต้นสังกัดแล้วแจ้งกับอาเบอร์ดีนแล้วว่าอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลอยากมาเรียนรู้จากเทนต์อาร์โนอยากเข้ามาเป็น backup ให้กับทีมลิเวอร์พูลนะ ก็คือจะเข้ามาเรียนรู้แบ็คขวาจากเทนต์เนี่ยแหละแล้วก็ เป็นไปตามที่สื่อสกอตแลนด์บอกจริงๆว่า สัปดาห์นี้น่าจะได้บทสรุป สื่อสกอตแลนด์รายงานก่อนเมื่อวานแล้วทีนี้พอพอจอยมายืนยันว่าลิเวอร์พูลจะยื่นสี่ล้านแน่ๆเนี่ย ก็ค่อนข้างมั่นใจฮะว่า มีโอกาสสูงแล้วเกินกว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแล้วว่า ลิเวอร์พูลไม่น่าพลาดนะเดี๋ยวนี้ แต่เผื่อไว้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเผื่อมันพลิกแพลงอะไรขึ้นมานะครับ ทีนี้ในเนื้อข่าวของบทความตัวนี้ในย่อหน้าท้ายๆเนี่ยนะครับพอจอยมีอัปเดตเรื่องอื่นๆอีกเล็กน้อยนะฮะ นี่ คือจริงๆมีพูดถึงเรื่องมิลเนอร์แต่ว่าเราก็พูดไปแล้วใช่ไหมมีเรื่องวิลเลียมคาร์บาโยเนี่ยไม่ใช่วิลเลียมคาร์บาโยฟาบิโอคาร์บาโยนะฮะ นะเขา พอจอยบอกว่าลิเวอร์พูลมองคาร์บาโยว่าในในซีซั่นนี้นะ เบื้องต้นจะเอามาเป็น backup ในแนวรุกก่อน อ่าเล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ false nine ได้อะไรแบบนี้เบื้องต้นมองอันนั้นเป็นหลักก่อน ส่วนในอนาคตระยะยาวย้ำว่าอนาคตระยะยาวนะครับ ลิเวอร์พูลมองฟาบิโอคาร์บาโยเป็นเชิงกองกลางมากกว่า เออนะซึ่งตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปนั่งดูคลิปของฟาบิโอคาร์บาโยนะ ตอนอยู่กับฟูลแลมอะไรแบบนี้ ผมก็ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละว่าคาร์บาโยเนี่ยเขาเนาะคล้ายๆคูตินโญ่เพื่อนๆรู้สึกไหม แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ความคล้ายของคูตินโญ่เนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมากด้วยก็คือ คูตินโญ่ไม่ใช่นักเตะที่ speed จัดนะฮะแต่คล่องนึกภาพออกไหมคล่อง speed พอมีแหละแต่ไม่ใช่แบบปี๊ดปาร์ตโอ้โหเร็วสุดนรกอะไรแบบนั้นเป็นพวกแบบความเร็วประมาณนึงแต่คล่องตัว คาวาโยก็แบบนั้นเลย คือถ้าใครหวังคาวาโยให้เป็นสไตล์แบบ โอ้โหดีอาร์ตอะไรแบบนี้กระชากด้วยความเร็ว เขาไม่ใช่ปีกฮะ เขาเป็นตัวคล่องตัวเฉยๆ อารมณ์ประมาณนั้นคล้ายๆคูตินโญ่เลย อ่าแล้วส่วนเมื่อวานนี้ที่ผมเอาคลิปให้ดูที่เกี่ยวกับ ยิงในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อะไรนะอ่ะผมผมพลาดเองผมมองผิดนะฮะผมนึกว่าคาร์บาโยยิงคาร์บาโยแค่มีส่วนร่วมกับประตูเฉยๆนะฮะ คาร์บาโยไม่ได้ยิงนะครับลูกนั้นนะฮะขออภัยด้วยนะผมตาเบลอนะฮะ เออโอเค อ่าอีกหนึ่งท่อนที่สั้นๆเลยที่พอจอยเขียนด้วยก็คือเกอิต้าครับจะได้รับข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ จากลิเวอร์พูลนะอันนี้เกอิต้านะ ส่วนจะต่อไม่ต่ออีกเรื่องนึงนะแต่ลิเวอร์พูลมีแผนจะยื่นสัญญาให้กับเกอิต้าด้วยแต่ในรายของอ็อกเลตแชมเบอร์เลนนะครับ อันนี้พอจอยบอกว่าลิเวอร์พูลอนุญาตให้ย้ายทีมได้เลยในซัมเมอร์นี้ โอ้ดังนั้น ก็เป็นแบบเป็นสิทธิ์เลยเป็นสิทธิ์ของอ็อกเลตเลยถ้าจะย้ายก็หาทีมได้เลยลิเวอร์พูลไม่รั้งอยู่แล้ว สัญญาเหลือปีเดียวนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ยังมีเรื่องราวของนูนเยสนะครับที่เป็นมุมมองจากทีมงานซื้อขายของสโมสรลิเวอร์พูลว่ามองนูนเยสแบบไหนตอบโจทย์เรื่องอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่ามีหนึ่งสิ่งที่ต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยว่า เป็นเพจที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับนั่นก็คือ Singha World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยนะครับไปกดติดตามกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ตามช่องโคตรแอคกับ Singha World of Football เนี่ย จะมีจับมือกันเรื่อยๆมีรายการ ในอนาคตอีกแน่แล้วมีแจกของรางวัลด้วยไปกดติดตามในเพจก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง นี่ด้วยฮะ น้ำดื่ม สิงห์นะครับนี่สดชื่นแน่นอนเนี่ยผมกินตลอดนะฮะแล้วก็รวมไปถึง สิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดานะครับไม่มีน้ำตาลแล้วก็วิตามินซีสูงด้วยกระป๋องนี้นะครับไปหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ อ่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของดาวินนูนดาวินนูนเยสกันต่อนะครับโดยอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับรายงานจากหัวหน้านักข่าวของ Liverpool Echo นะครับสื่อท้องถิ่นที่ชื่อว่า เอียนดรอยนะหัวหน้านักข่าวเอียนดรอยเนี่ยเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลครับ สนใจดาวินนูนเยสจริงๆนะครับก็คือเป็นการตอกย้ำจากสิ่งที่ พอจอยรายงานเมื่อวานแต่ว่าอันนี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องมุมมองของทีมงานภายในนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่เอียนดรอยที่เขียนคนเดียวยังมี ที โอ สควายด้วยที่เป็นนักข่าวของ Echo อีกคนหนึ่งเอาเป็นว่าสองคนเขียนแล้วผมสรุปมาว่าเขาเขียนดังต่อไปนี้ฮะเขาบอกว่าดาวินนูนเยสเนี่ย เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลอยากได้มาแทนมาเน่จริงๆนะ ทีมงานลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะผู้ช่วยโค้ชอย่างเป๊ปไรเดอร์รวมไปถึงโค้ชนักพัฒนาเยาวชนอย่าง วิกเตอร์มาตอสเนี่ยทั้งคู่คลุกคลีกับวงการฟุตบอล โปรตุเกสมาใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนกับก็มีการแนะนำให้สโมสรติดตามดาวินนูนเยสเนี่ยแหละมาพักใหญ่ๆแล้ว เป็นหลักปีอ่ะคือไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเพิ่งเห็นฟอร์มดีปีนี้นะแต่ว่าแน่นอนไอ้การที่ฟอร์มดีปีนี้มันก็ยิ่งทำให้เตะตาขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับแล้วแถมเจอกับลิเวอร์พูลสองนัดแม่งยิงลิเวอร์พูลสองนัดเลยนะฮะอืม ลิเวอร์พูลเนี่ย มีแผนงานนะครับสำหรับการที่ไม่มีมาเน่ไว้แล้วคือ ลิเวอร์พูลวาดภาพแล้วว่ายังดูทรงแล้วซีซั่นนี้ยังไงมาเน่ไปแน่ ก็วางแผนไปแล้วว่าต้องหาตัวแทนนะครับตอนนี้กำลังประเมินเป้าหมายอยู่จำนวนหนึ่ง ไอ้คำว่าประเมินเป้าหมายอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องพึงพึงนึกไว้เลยนะครับว่าไม่ได้มีนูนเยสคนเดียว ที่เล็งเอาไว้ นะ แต่นูนเยสเนี่ย คือหนึ่งในคนที่ตอบโจทย์แล้วก็เข้าโปรไฟล์ลิเวอร์พูลมากๆครับ หนึ่งเลยครับคือเรื่องของอายุฮะ นะโจทย์ข้อแรกที่ตอบโจทย์นะฮะ ยี่สิบสองปีเนี่ย มันตอบโจทย์ลิเวอร์พูลที่ว่าลิเวอร์พูลต้องการลดค่าเฉลี่ยอายุในทีมลิเวอร์พูลหน่อย เพราะตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลอ่ะยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองจนไปถึงสามสิบหกเนี่ย โอ้โหหลายคนมากๆเราลองไล่ชื่อดิเจมส์ มิลเนอร์เฮนเดอร์สันเตียโกอาคันทาร่าฟาบินโญ่ยี่สิบเก้าแล้วค่อยๆปีนี้ยี่สิบเก้าแล้วก็หลายๆคนเริ่มสามสิบซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ โอ้นักเตะอายุเยอะดังนั้นลิเวอร์พูลต้องการลดอายุนักเตะครับ ยี่สิบสองปี เอออันนี้ลดได้เยอะจริงๆนะฮะ แถมเรื่องฝีเท้าครับแล้วก็สถิติต่างๆเนี่ยเขาลิเวอร์พูลก็เห็นพัฒนาการของนักเตะตั้งแต่ปีก่อนก็พัฒนามาปีนี้พัฒนากว่าปีก่อนอีกอันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของฝีเท้า และที่สำคัญครับ ลิเวอร์พูลครับ เสียดีว็อกโอริกี้ไปใช่ไหมครับ โอริกี้เล่นตรงไหนฮะโอริกี้เล่นกองหน้าถูกไหมฮะ แล้วถ้า นูนเยส ขออภัยแล้วถ้ามาเน่ไปอีกซึ่งมาเน่ก่อนย้ายนี้เล่นตำแหน่งไหนครับก็เล่นกองหน้า ถ้าบอกว่าคุณจะเสียกองหน้าถึงสองคนก็คือทั้งโอริกี้และนูนเยสอ่าแล้วแล้วมาเน่ดังนั้นนูนเยสจะตอบโจทย์ตรงจุดนี้ครับก็คือนูนเยสเล่นเป็นกองหน้าเป็นหลักไง ฉีกออกซ้ายได้บ้างแต่หลักๆคือกองหน้าดังนั้น ตอบโจทย์ครับ ซึ่งเรื่องนี้ เมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ด้วยตัวผมเองนะใน สตรีมเกม FIFA Online สี่เนี่ยผมวิเคราะห์ไว้ว่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะซื้อพวกเชิงกองหน้ามากกว่าพวกปีกจ๋าๆ ใครก็ตามที่เป็นปีกจ๋าๆลิเวอร์พูลไม่น่าซื้อเพราะว่า ลิเวอร์พูลขายทั้งโอริกี้ปล่อยทั้งโอริกี้ไปเพราะหมดสัญญาใช่ป่ะ แล้วยังยังจะเสียมาเน่ที่เป็นเชิงกองหน้าอีกคนหนึ่งอีกอ่ะ มันต้องซื้อกองหน้าตัวกลางแล้วก็ เราขาดกองหน้าตัวใหญ่แล้วซึ่งนูนเยสมันตัวใหญ่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดมันตอบโจทย์ตรงนี้ได้ฮะ เออผมก็วิเคราะห์ไว้แล้วก็สิ่งที่เอ็กโก้พูดเนี่ยก็ ตรงกับสิ่งที่ผมพูดเหมือนกันนะเออ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ อ่ะนอกจากเรื่องนี้เนี่ยผมยังมีมาฝากกันด้วยคือไม่ใช่แค่ใหญ่ยิงคมอย่างเดียวนะ เรื่องของความเร็วครับมีสถิติบันทึกเอาไว้ครับว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ยซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มี top speed นะครับมี top speed ที่เป็นอันดับสองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ อันดับหนึ่งคืออัลฟองโซเดวิสนะครับแบ็กซ้ายตัวเก่งของบาเยิร์นนะไอคนนี้มันเร็วมากหลายๆคนก็น่าจะทราบ แต่ดาร์วินนูนเยสเนี่ยช้ากว่า ช้ากว่าอัลฟองโซเดวิสเนี่ยแค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือเอาง่ายๆเอาพอๆกันอะ แค่ ศูนย์จุดศูนย์สามอะมันกระปี๊ดเดียวอะเสี้ยววินาทีอะ เออดังนั้นเราเห็นว่านูนเยสเนี่ยเวลาถ้าวิ่งตัวเปล่าวิ่งโคตรเร็วเลย ใช่ไหมคือ ต้องเป็นระดับ ไอเนี่ยถึงจะกวดทันอ่ะไอโกนาเต้เพราะโกนาเต้ก็เร็วไงคือเร็วพอๆกันอ่ะ เออก็ก็มีความเร็วนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องที่การันตีได้จากตัวฟันไดเองด้วยนะฮะ ฟันไดเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้ใน YouTube ของกับริโอเฟอร์ดินานด์นะ นี่ฮะ อย่างที่เห็นในภาพนะนี่ให้ดูก่อนคร่าวๆอ่ะแล้วก็ มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่พูดถึงกองหน้ายุคใหม่ว่าฟันไดคุณแบบรู้สึกว่าใครที่เก่งบ้างอะไรเงี้ยอ่ะก็ ฟันไดก็ชมไปที่เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ว่าโอ้โหเป็นกองหน้าที่แบบ เจอด้วยแล้วทำได้ดีมากๆแบบมีความเร็วนะมีความเร็วแล้วก็ตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ฟันไดก็พูดถึงดาวินด้วยครับ also Darwin he a bit similar ก็คือ ดาวินนูนเยสก็มีความคล้ายฮาแลนด์ very direct เล่นบอลแบบ พุ่งเข้ามาตรงๆเลยอ่ะเออบอล direct อ่ะนะแล้วก็ quick เร็ว tall สูง strong แข็งแรง นี่คือพวกที่เจอด้วยแล้วเล่นได้ยากจริงๆแบบว่าเจอปัญหานะฮะฟันไดยอมรับกับริโอเฟอร์ดินานด์ว่าเนี่ย นูนเยนูนเยสกับฮาแลนด์นะดังนั้น มันน่าเอาจริงๆฮะ เอาง่ายๆครบเครื่องคล้ายๆฮาแลนด์แบบนี้แล้วก็การันตีจากคนที่เล่นมาแล้วเจอมาแล้วเนี่ยอย่างฟันไดเนี่ยเออมันก็ ต้องได้ต้องโดนแล้วล่ะนะฟันไดแกแนะนำขนาดนี้นะฮะ อืม มาดูกันที่เรื่องราวของ คีวินเคเลเฮอร์กันบ้างนะครับผู้รักษาประตูมือสองของเราเนี่ยล่าสุดให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับน่าจะในแคมป์ทีมชาติแหละนะ ก็เขาก็บอกนะครับผมยังไม่ชัวร์เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้จบซีซั่นแล้วนะจบกับทีมชาติด้วยเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะมีการพูดคุยกับทีมนะ นะ we will have a conversations นะครับ after that นะ we will see what happens ก็ หลังจากนี้เดี๋ยวจะคุยกับทีมอีกทีนึงผมเนี่ยแล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งผมไปอ่านในโลกออนไลน์เขาก็วิเคราะห์กันแสดงความเห็นกันผมก็เออเอามาฝากนะ คือหลายคนก็ ก็หวั่นว่าเอ้ย จะย้ายแบบไหนเนี่ย จะย้ายแบบย้ายถาวรเลยไหมเนี่ยแต่หลายคนก็ยังอยากให้เก็บไว้นะอ่ะเพื่อนๆลองแสดงความเห็นเข้ามา ผมเห็นในโลกออนไลน์ในทั้งฝรั่งทั้งคนไทยนะก็อยากให้เก็บเอาไว้เพราะรู้สึกว่า อาริซงก็อายุเริ่มเยอะแล้วนะ อืมคือถ้าอย่างอย่างเก่งถ้านักเตะอยากย้ายจริงๆก็บอกนักเตะว่า เออย้ายยืมตัวแล้วกัน อย่าย้ายขาดเลย เพราะเขายังมีอนาคตและมีแววที่ดีจริงๆฮะก็คือแบบอ่ะถ้าอยากโอกาสลงเล่นก็ไปเล่นยืมตัวก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวดันพวก มาเซโร บิตาลูก้าขึ้นมาเป็นมือสองไหมหรือจะมีการซื้อใครเข้ามาเป็นมือสองหรือเปล่าแบบยื้อซื้อของฟรีซื้ออะไรแบบเนี้ย ให้ติดตามดูแล้วกันแต่ว่า รอว่าผลการพูดคุยระหว่างเคเลเฮอร์กับลิเวอร์พูลจะออกมาเป็นยังไง นะครับ มากันที่ทีมชาติสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ญี่ปุ่นนะครับก็ เจอกับ บราซิลนะครับอุ่นเครื่องกันนะโดยบราซิลไปเยือนที่ โตเกียวนะฮะ ก็เมื่อวานนี้มีอาริซงเบเกอร์ลงเล่นตัวจริงนะครับแล้วก็มีฟาบินโญ่ลงเล่นด้วยแล้วก็ที่สำคัญฮะ นี่มินามิโนะก็ได้ลงเล่นนะครับประมาณเจ็ดสิบกว่านาทีด้วยนะมีนักเตะของลิเวอร์พูลสามคนที่ได้ลงเล่นเมื่อวานนี้แล้วก็ผลที่ออกมาเป็นบราซิลนะครับที่ เฉือนชนะในเกมอุ่นเครื่องไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนในโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยอันนี้ก็ช่วยอียิปต์นะครับเอาชนะกินีนะฮะนี่เจอกับ เจอกับเกอิต้านะฮะซาร่าเจอเกอิต้าแต่ว่าชนะได้ก็จริงแต่ว่าซาร่าเหมือนจะเจ็บเล็กน้อยฮะจากเกมนี้ก็มีการ confirm ได้ ส่งซาร่าไปเข้ารับการฟื้นตัวรักษาตรวจอาการแล้วนะครับก็เจ็บเล็กน้อยฮะจากทีมชาติครับแต่ก็ช่วงนี้เบรก ช่วงนี้ซีซั่นมันปิด ก็เดี๋ยวซาร่ามีเวลาฟื้นตัวสบายๆอยู่แล้วนะครับในตรงนี้ก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะ โอเคทีนี้ก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าววันนี้ใครที่ชื่นชอบกันขอเพียงแค่กด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาของตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ